ทีอ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ คิดถึงเหมือนกันครับ ไม่ได้ไลฟ์นานเลย <laughs> เยอะ
600,000 ฟอขอป่าไลฟ์6 นาที อืม อื้อหือ
มือยาวไม่พอได้แค่นี้
มือยาว
สุดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ารักจังหมายถึงKhaotungใช่ไหมครับ สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณสำหรับ 600,000 ฟอร์นะครับ โทรศัพท์ไม่เป็นไร
นั่นมัน
จุ่มซ้ายแล้ว
จุ่มซ้าย ขอบคุณเป็น ภาษา อังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีจีน
เดี๋ยวKhaotungจะเป็นคนพูด
เออ
ให้นะครับเดี๋ยวพอจะพูดภาษาไทยแล้วKhaotungจะเป็น translate ให้
<laughs> ขอบคุณนะครับ แป๊บหนึ่งตอนนี้เพิ่งตื่น
ใช่ ตอนนี้เพิ่งตื่นเสียงก็จะ
พูดไม่เก่ง
แบบนี้ งงๆนี่อยากให้ดูตรงนี้มาก
<laughs> ยังงงอยู่
แต่ตอนแรกว่าจะหาที่มานั่งไลฟ์แล้วก็ เป็นแบบ <laughs> จริงมันเก๋นะเห็นปะ ปึ๊บแล้วก็มีเก้าอี้สองตัวพร้อมร่มหนึ่งอัน มันน่ารักไหมเอาจริงมันน่ารักเห็นปะ สวัสดีครับ English please อ่ะ
ทุกคนเห็นแก้มไหมครับ
นี่
มีเรื่องเล่าก็คือว่า
เฮ้ย
ตอนยัง
อ๋อ
<laughs> ตอนไปถ่ายนิทานพันดาวครับตอนไปถ่ายนิทานพันดาวตอนนั้นน้ำหนัก จำได้ว่าชั่งแล้วพอ ผ่านจากนั้นมาล่าสุด หลังจากนิทานพันดาวก็คือเพิ่มมา 6 กิโล
อืม ไม่อาจจะเป็นเพราะว่า ทำงานหนักไงกินเยอะ
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ยุใครไม่รู้ไม่ห้ามกันเลย <laughs> ไม่เคยห้ามเลย
เป็นแก๊งเด็กอ้วน
ไม่มีใครห้ามใครเลย
ต้องแบบ มีพุงนิด
ใช่แล้วเมื่อคืนก็หาอะไรกินกับ นี่แล้วก็มีผู้ร่วมขบวนการอีกคนก็คือ ไอ้มิก
ๆแล้วผมว่ามิกซิล
เรียกผมว่ามิกซิล <laughs> มีเรื่องเล่าอันนี้เรื่องเล่า
เออเออ
อันนี้เรื่องเล่าเหมือนกัน <laughs> มันนั่งอยู่นู่น <laughs> ก็คือ เมื่อวานไปตกหมึกครับเมื่อวานไปตกหมึกมาแล้วก็เหมือน มิก รู้สึกว่าตกหมึกได้ นี่นั่งอยู่อย่างงี้นั่งถือคันเบ็ดแล้วก็รู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าตกหมึกได้แล้วก็หมุนหมุนเนี่ยได้แน่นอนโอ้โห ได้แน่นอน
ก่อนแบบว่าแบบ
น่ามีความมั่นใจมาก
ประมาณครึ่งมาครึ่งหนึ่งเบ็ดแบบงอแล้ว
ใช่เบ็ดงอแล้วเบ็ดงอแล้วแบบ
แล้วมิกหันมาพูดว่า
ด้วยสายตาแบบขิงๆฉัน มิกหันมาพูดกับฉันกับพี่ปอนว่า <coughs> อะไรนะเรียกฉันว่ามิกซิล <laughs> พอหมุนขึ้นมาปึ๊บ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  ไม่มีอะไรจ้า มีแต่
คือว่าเบ็ดมันงอเพราะว่าสายเบ็ดไปพันกับหัวแล้วคือดึงขึ้นมา มันก็เลยงอ
<laughs> นี่คือที่มาของ เรียกผมว่ามิกซิล แต่
เมาส์ใช่ครับ
<laughs> เมา จริงๆน่าถ่ายช็อตนั้นไว้มากไม่ได้ถ่ายไว้
เออถ่ายไม่ทันช็อตนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆมันเป็นจังหวะซิทคอมมากเลย เล่าก็ยังไม่หาเท่าแบบ
เออมันเป็นใช่เราก็ยังไม่หา
<laughs> ต้องได้เห็นภาพต้องได้เห็นหน้าที่ขิงๆของ
ต้องให้เจ้าตัวมา
<laughs> นั่งยิ้ม
นี่หน้าที่คิงคิง
<laughs> นั่งยิ้ม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เรียกฉันว่ามิกซิล
ขอ เรียกผมว่ามิกซิล <laughs> นั่นแหละครับ
แต่เมื่อวานแบบตอนแรกไปตกใช่ไหมคิดว่าจะไม่ได้หมึกเลยสักตัวเพราะว่าไม่กินเลย ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วเปลี่ยน ตำแหน่งตก
อ่าใช่
ก็ยังไม่มีใครตกได้ เอาจริงๆเมื่อวานนะพอตกไม่ได้เลยสักตัว แต่คนอื่นตกได้มันก็เลยไปกินของคนอื่นนะ เอ้ยแต่มาว่าเขาตั้งตกได้
ถ้าตกได
กี่ตัวสอง้ตัวเดียวสองหนึ่งตัว
หนึ่งตัวตัวเดียวใช่
ตัวใหญ่ด้วยเมื่อวานเขาตั้งตกได้ อาจจะเป็นช่วงแบบช่วงนี้แบบปลาหมึกไม่เข้าหรือว่าคนตกเยอะป่ะมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีหมึกสักเท่าไหร่
ใช่ ใช่ เอิร์ธ เอิร์ธ เขินเขิน เดี๋ยวดูทุกคน เอ้า เอ้า
เอ้า
เอ้า
ของกินมาแล้ว
ของ
ครับผม โดดเรียนเพื่อดูพี่ เอ้ยไม่ได้ห้ามโดดเรียนครับ
ไม่ได้ห้ามโดดเรียนสิ
เดี๋ยวเมื่อยนั่งเรียนดีกว่า ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้กำลังใจสอบม.1 หน่อยครับ
อืม เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆสู้ๆแล้วก็ ตั้งใจเรียนด้วยครับตั้งใจเรียนนะ ใช่
ครับ
ตั้งใจเรียน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรที่ทำแล้วชอบก็
ทำ
ทำในสิ่งที่ตัวเองรักครับแล้วก็ทำให้สุด อืม แต่จริงๆแบบช่วงเวลาตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ หาตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใครยิ่งรู้ไวก็จะแบบ
อืม
ก็จะดีแล้วก็มุ่งมั่นในแบบสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักไปเลยแบบ
ใช่ อืม
แล้วแบบเขาแบบ
แต่แบบใคร
พอ
แต่ใครไม่รู้ก็ไม่ผิดเนาะเหมือนแบบบางทีบาง
ใช่ใช่ใช่เราก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆ
คนแบบ เรียนไปก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเราชอบอะไรกันแน่แต่แบบ
ใช่ครับ อืม
เหมือนได้ระหว่างทางที่เรียนอ่ะมันจะมี เหมือนเราได้ทำอะไรหลายๆอย่างแล้วอันนั้นแหละคือสิ่งที่เราแบบรู้ตัวเองว่าเราชอบอะไร
อ่าใช่
อืม
ครับสู้
แต่บางคนรู้เร็วกว่าก็ เป็นกำไร ดีกว่า
ๆพี่เจน พี่เจ พี่เจนมา อะไรอ่ะ
มีพอปอีกแล้วเหรอ
โอ้ยพอปโอ้ย
แล้วคืออะไร
นี่นี่
เพิ่งบินออกมาต่อยหน้าบวม
เพิ่งคุยกันว่า ชุดเหมือนแบบชุดอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุด หมอนวดหมายถึงแบบ กางเกงสีน้ำตาลแล้วก็แบบเสื้อสีขาว และยิ่งมีดอกไม้ก็คือ สวัสดีเบล
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะครับเพราะว่าของกินมาแล้วเราจะไปกินข้าวกันก่อน
ครับ
ครับผม บ๊ายบาย
เราไปง่ายๆอย่างนี้เลย <laughs>
ช่วงนี้ทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับใส่แมสแล้วก็
อ่า
สเปรย์ล้างมือด้วยครับ
ครับสเป ก็รักษาสุขภาพด้วยครับ
ดูแลตัวเองกันด้วย ครับ
อืม
บ๊ายบาย
ช่วงปีใหม่ละ Happy New Year Happy New Year ด้วย
เกลียดออกมาต้องหูเลย
คริสต์มาสเพิ่งผ่านมาก็ Merry Christmas นะครับขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ
ย้อนหลัง
เข้ามาในชีวิตเจอแต่ความสุข
นั่นคือเจอเราสิ่งดี
ใช่ ฮะ อ่ะครับให้เขาอะไรนะ
จะไม่ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะ <laughs> เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวหายไปเลยหายวับไปเลยไม่ใช่แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า
<laughs> ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ Happy New Year นะครับทุกคนขอให้ ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนแล้วก็ คิดอะไรอยาก ตั้ง เขาเรียกอะไรตั้งความมีความตั้งใจอะไร
ถ้าจะอยากทำอะไรก็ขอให้สมหวังใช่ปีนี้ใครที่คิดอะไรแล้วยังไม่ได้ทำก็ขอให้ปีหน้าได้ทำนะครับให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างมีความสุขครับเดินทางปลอดภัย
คาด หวังสิ่งไหนไว้ครับขอให้สมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
ครับ แล้วก็
อย่าลืมติดตามซีรีส์ต้นหนชลธีนะครับ
<laughs> ใช่
บ๊ายบายจ้า
ไปแล้วนะ
ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย